อ่า สวัสดีครับ ร้าน B-Racing นะครับ อยู่นนทบุรี ซอยเรวดีหกสิบสามครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไหล่ตรงรุ่นรถป๊อปอีกเช่นเคย คือหลายๆคนเนี่ย พยายามเอ่อเวลารถที่จะแปลงหรือจะแปลงอะไรเนี่ย เราก็จะคิดว่าเอ้ย อันนั้นใส่อันนี้ อันนี้ใส่อันนั้นได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีปัญหาดั่งหนึ่งเลยคือปั๊มบน อ่า ปั๊มบนเนี่ย ทุกคนก็ต้องคิดว่า ใส่ของเวฟได้เลย แม่งหน้าตาเหมือนกันเวฟเลยพวกเวฟเลยพวก เวฟอะมันได้ครับ แต่พอถึงเวลาจริงพอ ทำสีมาแล้วใส่หน้ากากตรงรุ่นแล้ว มันใส่ไม่ได้ครับ มันชน อ่ามันอ้าครับ มันอ้ากันไปนี่ ปั๊มเดิมของรถป๊อปตรงรุ่น เออ คือหน้าตาแม่งเหมือนกันเลย อ่ะ นี่ น่าจะเห็นนะนะ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ เด๊ะๆเลย เด๊ะๆเลย อือ มีก้านที่ต่างกันนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย สิ่งสำคัญที่อยากให้ดูคือตรงระยะตรงนี้ เห็นไหมนี่ เห็นไหม ตรงเนี้ยมันยืดออกไป อ่ะ ผมเอาเป็นนิ้วผมให้ดูแล้วกันนะ เนี่ย นิ้วชี้วางติดอันนี้ยังเหลือพื้นที่เห็นไหม อ่า แล้วดูอันนี้ อันนี้ อันนี้ชี้วางปั๊บหมดเลย ปิดสนิทเลยเห็นไหม อืม เนี่ยดูนี่คือนี่นะข้อต่ออยู่นี่นะ ดูดิ นิ้วชี้ปิดหมดเลยปึ๊บ อันนี้เหลือเยอะ อ่า เห็นไหม เนี่ย ประกอบกันตั้งนาน เอ๊ะ ช่างก็บอก เฮ้ย พี่หน้ากากมันใส่ได้แค่นี้นะ มันติด มันติด มันจะไปติดได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ย รถก็มันก็เดิมหมด อ๋อ เนี่ยครับ ก็สุดท้ายแล้วครับ ที่ลูกค้า ที่ลูกค้าคันนี้จะเสียตังค์ คือปั๊มบนครับ ทุกอย่างใหม่หมดแล้วครับ ก็พยายามเก็บให้อยู่ เออ ก็จะมีแค่ปั๊มเนี่ยแหละ ที่ ที่ต้องซื้อใหม่อะนะ ก็มันไม่กี่ตังค์หรอก คือจริงๆแล้ว ปั๊มเวฟเทียมกับปั๊มตรงรุ่นดีโอมันก็ต่างกันไม่ ไม่กี่ร้อยครับ อืม ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อตรงรุ่นดีกว่าครับผม อันเนี้ยพอมาใส่ คือเดิมเขามาเนี่ยเขาเป็นหน้ากากดำ เขาก็ เขาก็เจาะรูเองไง เจาะรูเองยังไงมันก็ได้ครับ แต่พอคราวเนี้ยพอวันหนึ่งเกิดอยากแต่งสวยงามขึ้นมา อยากจะใส่หน้ากากตรงรุ่น แม่งเข้าได้ดำชน มันยันไฟเลี้ยว เออ เนี่ย อารมณ์เดียวกับ เอฟ สิบแปด แปลงยี่สิบห้าครับ ถ้าเกิดคุณไม่ซื้อหน้ากากใหม่ คุณก็ใส่ไม่ได้ คุณก็ไม่หล่อก็แค่นั้นเอง ใส่ให้เบรกได้มันได้ครับ แต่ชีวิตจริงมันก็ใช้ไม่ได้ แล้วเบรกก็แข็งกว่าด้วย ปั๊มเบรกเวฟมันเป็นปั๊มรถเบรกรถใหญ่อะ มันเบรกก็แข็งกว่าอะไรกว่าครับผม ตรงรุ่นดีกว่านะจ๊ะ ก็ เนี่ยครับเหมือนที่บอกอ่ะไปดูกันอย่างเงี้ย ใครมีที่บ้านก็ไปดูซะ คืออย่าไปเสียดายเลยครับ ตังค์แค่นี้เอง ร้อยสองร้อยมันโอ้โห มันทำให้เราโอ้โหอุตส่าห์แปลงทั้งทีประหยัดสองสามร้อยพอดีอะครับ ก็มันจะสวยได้ยังไงครับสองสามร้อยยังขี้เหนียวอยู่เลยก็ประมาณนี้ครับก็ วันนี้เรื่องเดียวเลยคือเรื่องปั๊มบนเพราะเมื่อกี้ก็นั่งหากันอยู่พอดีว่าผมผมเพิ่งมาด้วยอ่าฮะก็ เอานี้แหละเพื่อนๆคันนี้เป็นสีม่วงเอ้ยสีส้มนะ ส้มเหลือบชมพูเออแต่มันดูกลางวันต้องดูกับรถอย่างเดียวดูในกล้องเนี่ยมันไม่เห็นอะไรเลย <laughs> โอ้ย เจ้าของรถก็ขยันทำสีมาพอดีเจ้าของเป็นพวกกันครับเพื่อนเพื่อนกันเลยแซวเล่นได้ครับผม อย่าเอาผมไปนินทาอีกนะอันนี้รถเพื่อนผมนะผมแซวได้โอเคนะ <laughs> โอเคครับผมนี่เดี๋ยวก็สปอยเลอร์สปอยจะใส่สปอยเลอร์หลัง ไม่มีไม่มีมาเดี๋ยวก็จ้ำสายครับทำปลั๊กให้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เนียนเท่าไหร่ครับก็พันเทปเนี่ยแหละครับแต่แค่ก็นั่นแหละก็เข้าหัวให้อะไรให้ครับอือฮึ แล้วเดี๋ยวก็เตรียมส่งงานแล้วครับคันนี้ก็ กลับบ้านได้ตัวคันอื่นๆก็รอชุดสีมารออะไรมาก็ว่านไปครับเท่านี้แหละครับผมขอบคุณนะครับ มีอะไรก็กดติดตามกดติดตามแล้วก็ ทักสอบถามกันได้โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ